ในเมืองที่หลับไหลภายใต้เงาของความทรงจำอันเลือนราง ท่ามกลางป่าเขียวขจีทางภาคเหนือของประเทศไทย มีสวนสนุกแห่งหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ณชานเมือง ชื่อของมันคือ Starlight Park ครั้งหนึ่ง เคยเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ ไม่ใช่เพียงแค่คนไทย แต่ชาวต่างชาติเองก็อยากมาสัมผัสความสุขที่นี่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มเคยดังก้องไปทั่วทุกซอกทุกมุมของสวนสนุกแห่งนี้ แต่บัดนี้ Starlight Park กลับกลายเป็นซากปรักหักพัง ที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาทึบ สนิมกัดกินโครงสร้างเหล็กของเครื่องเล่นที่ดูสนุกสนาน เสียงเพลงรื่นเริง ถูกแทนที่ด้วยเสียงลมพัดวิววิว และบรรยากาศที่เคยสดใส กลับถูกแทนที่ด้วยความเงียบงันชวนขนลุก ราวกับว่าสถานที่แห่งนี้ ถูกกลืนกินโดยกาลเวลาและความมืดมิด มีเพียงตำนานน่าสะพรึงกลัว ที่ยังคงถูกเล่าขานกันมาอย่างไม่รู้จบ จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครลืม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ในช่วงที่เศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังรุ่งเรืองถึงขีดสุด การท่องเที่ยวเฟื่องฟู สตาร์ไลท์พาร์คได้ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางความฝันของผู้คน มันถูกสร้างขึ้นด้วยความหวังที่จะเป็นอาณาจักรแห่งความสุข เป็นสถานที่ที่เด็กๆ จะได้ปลดปล่อยจินตนาการ และผู้ใหญ่จะได้ย้อนรำลึกถึงวัยเยาว์ เครื่องเล่นทุกชนิดถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน สีสันสดใส เสียงเพลงสนุกสนานดังก้องไปทั่วทั้งสวนสนุก ผู้คนหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ม้าหมุนที่เป็นหัวใจของสวนสนุกแห่งนี้ มันตั้งตระหง่านอยู่กลางลานกว้าง ส่องประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า ม้าหมุนนี้ไม่ใช่แค่เครื่องเล่นธรรมดา แต่มันคือผลงานชิ้นเอกที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความประณีต รูปทรงม้าไม้แต่ละตัวถูกแกะสลักอย่างงดงาม รายละเอียดประณีตราวกับมีชีวิต ประดับประดาด้วยกระจกสีและดิ้นทองที่เปล่งประกายระยิบระยับยามต้องแสงไฟอย่างค่ำคืน เสียงเพลงบรรเลงที่ขับกล่อมออกมาจากลำโพงรอบๆม้าหมุนนั้นไพเราะราวกับเสียงดนตรีไทยเดิม ที่ผสมผสานกับทำนองสมัยใหม่ทำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับบรรยากาศราวกับอยู่ในความฝัน ม้าหมุนนี้จึงเป็นที่นิยมที่สุด ใครๆก็อยากมานั่ง ใครๆก็อยากมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของมัน แต่แล้ว ในคืนวันลอยกระทงปี 2535 โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คืนนั้นอากาศเย็นสบาย มีแสงจันทร์ส่องสว่างกระทบผิวน้ำในคลองรอบๆสวนสนุก เสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องด้วยความสนุกสนานยังคงดังก้อง แต่แล้ว เสียงกรีดร้องเหล่านั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเด็กสาวคนหนึ่งชื่อแก้ว ซึ่งขณะนั้นมีอายุเพียง7 ขวบ เธอสวมชุดไทยสีชมพูบานเย็น กำลังถือกระทงดอกบัวน้อยๆ นั่งอยู่บนม้าหมุน จู่ๆ เธอก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครเห็นว่าเธอหายไปได้อย่างไร ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มีเพียงกระทงดอกบัวน้อยๆ ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่บนผิวน้ำ และตุ๊กตาผ้าเก่าที่ตกอยู่ใต้ที่นั่งของม้าไม้ที่เธอเคยนั่ง พ่อแม่ของแก้วแทบจะคลั่งตาย เมื่อรู้ว่าลูกสาวของพวกเขาหายไป ตำรวจและหน่วยกู้ภัยถูกเรียกมาในทันที การค้นหาดำเนินไปอย่างเร่งรีบ ทั่วทั้งสวนสนุกถูกปิดล้อม เจ้าหน้าที่ทุกนายระดมกำลังค้นหาทุกซอกทุกมุม แม้กระทั่งในบ่อน้ำและพงหญ้ารอบๆสวนสนุก ก็ถูกตรวจสอบอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบร่องรอยของแก้วแม้แต่น้อย ทุกอย่างเงียบงันราวกับเธอหายไปในอากาศธาตุ เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวไปทั่วทั้งเมือง ชื่อเสียงของสตาร์ไลท์พาร์คถูกทำลายลงในพริบตา ผู้คนเริ่มหวาดระแวง ไม่กล้าที่จะกลับมาเหยียบย่างที่นี่อีกต่อไป ทำให้สวนสนุกต้องปิดตัวลงอย่างไม่มีกำหนด และถูกทิ้งร้างตั้งแต่นั้นมา ทิ้งไว้เพียงตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอาชั่วคน และบรรยากาศอันน่าขนลุกที่ปกคลุมไปทั่วทั้งสถานที่แห่งนี้ ความกล้าหาญที่นำไปสู่หายนะอันมิอาจหลีกเลี่ยงนั่น หลายปีผ่านไป เรื่องราวของแก้วและสวนสนุกสตาร์ไลท์พาร์คยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่เด็กวัยรุ่นที่ชอบความท้าทาย ชอบที่จะพิสูจน์เรื่องราวเหนือธรรมชาติ และชอบที่จะเสี่ยงภัยไปกับความเชื่อต่างๆ ติ๋น เด็กหนุ่มอายุ 19 ปี นักศึกษาวิศวะ ผู้เชื่อมั่นในเหตุผล และไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเลย เขาคิดว่ามันเป็นเพียงนิทานพื้นบ้านที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีอยู่จริงในโลกนี้ วันหนึ่ง ด้วยความคึกคะนองและความอยากรู้อยากเห็น เขาได้ตัดสินใจชวนเพื่อนสนิท3คน ให้เข้าไปพิสูจน์ความจริงในสตาร์ไลท์พาร์คยามค่ำคืน แน่ใจนะติ๋นว่าจะมาที่นี่ ฉันได้ยินมาว่าที่นี่ผีดุมากเลยนะ ฝ้ายพูดเสียงสั่น ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางด้วยรถกระบะของนนท์มุ่งหน้าสู่สวนสนุกร้าง โถ ฝ้ายเอ้ย ยุคไหนแล้วยังเชื่อเรื่องผีอีก นี่มันปี 2565 แล้วนะ ติ๋นหัวเราะเบาๆ ฉันแค่อยากรู้ว่ามันมีอะไรจริงๆหรือเปล่า หรือแค่คนปั้นเรื่องขึ้นมาเฉยๆ ฉันว่ามันมีอะไรบางอย่างนะ ตำนานเรื่องเด็กหายตัวไปมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ เอาเถอะนะ ยังไงฉันก็ต้องถ่ายคลิปลงช่องฉันอยู่แล้ว กล้องพร้อม ไฟฉายพร้อม ใจพร้อม นนท์พูดด้วยน้ำเสียงร่าเริง เขายกกล้องวิดีโอขึ้นมาแพนไปแพนมา เพื่อนสนิทของติ๋นประกอบไปด้วย ฝ้าย แฟนสาวของเขาผู้ขี้กลัวและไม่ค่อยกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนอ่อนโยน แต่ก็ไม่เคยทิ้งเขาไปไหน เธอรักติ๋นมากจนยอมทำทุกอย่างเพื่อเขา แม้จะต้องเผชิญมากกับสิ่งที่น่ากลัวก็ตาม นนท์หนุ่มร่างใหญ่จอมขี้เล่น ผู้ชอบถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ กล้องวิดีโอคู่ใจของเขาไม่เคยห่างกายไปไหน เขาหวังว่าการไปสตาร์ไลท์พาร์คครั้งนี้จะได้คลิปเจ๋งๆมาอวดเพื่อนๆในโซเชียลมีเดีย และสุดท้ายคือแพร สาวนักศึกษาคณะโบราณคดีผู้เงียบขรึมและฉลาดหลักแหลม เธอมีความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ตำนานลี้ลับ และสิ่งเร้นลับที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ เธอหวังว่าการมาที่นี่จะไขปริศนาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของแก้วได้ พวกเขาทั้งสี่คนเดินทางมาถึงสวนสนุกร้างแห่งนั้นในค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดมิด ไร้ซึ่งแสงดาว มีแต่แสงจันทร์เสี้ยวส่องสลัวสลัวผ่านกิ่งไม้ที่ปกคลุม ประตูเหล็กเก่าแก่ที่ถูกสนิมกัดกินจนผุพัง ถูกเปิดออกด้วยความยากลำบาก มันส่งเสียงเอียดอาร์ตชวนขนลุก ราวกับเสียงกรีดร้องของวิญญาณ ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในอาณาเขตของ Starlight Park ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แผ่ซ่านเข้ามาสัมผัสผิวหนังของพวกเขา ราวกับมีบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ พวกเขาใช้ไฟฉายส่องนำทางผ่านความมืดมิด ท่ามกลางซากปรักประหักของเครื่องเล่นที่หักงอ เถาวัลย์ที่เลื้อยพันไปทุกหนแห่ง และเศษซากสิ่งของที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นดิน เสียงลมหวีดหวิวดูเหมือนจะกระซิบกระซาบบางอย่าง บอกเล่าเรื่องราวของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ขนลุกเลยว่าติ๋น นนท์พูดพลางยกกล้องขึ้นถ่ายบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศมันได้จริงๆ เงียบๆหน่อยนนท์เดี๋ยวฝ้ายก็กลัวแย่ ติ๋นหันไปดุเพื่อนเบาๆ ขณะที่ฝ้ายเกาะแขนเขาแน่น ใบหน้าของเธอซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว แต่เธอก็ยังคงเดินตามไปอย่างเงียบๆ เพราะเธอรู้ดีว่า เธอไม่สามารถทิ้งติ๋นไว้คนเดียวในสถานที่แห่งนี้ได้ ม้าหมุน หัวใจของความหลอนที่ปลุกวิญญาณให้ตื่น พวกเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความเงียบงันที่น่าอึดอัด ผ่านเครื่องเล่นที่สนิมจับเกรอะกรัง ทั้งรถไฟเหาะตีลังกาที่รางหัก รถบัมที่บุบสลาย และชิงช้าสวรรค์ที่หยุดนิ่ง ราวกับอนุสาวรีย์แห่งความโศกเศร้า กลิ่นอับชื้นและกลิ่นสนิม คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ จนมาถึงจุดศูนย์กลางของสวนสนุก ม้าหมุน ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ แม้จะถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ หยากไย่ที่ห้อยระโยงระยาง และเศษใบไม้ที่ปลิวมาติด รูปปั้นม้าไม้แต่ละตัวที่เคยงดงาม ก็ยังคงดูน่ากลัวและหลอนตาในความมืดมิด ราวกับว่าพวกมันกำลังจ้องมองมาที่พวกเขา ติ๋นเดินเข้าไปใกล้ๆ และพยายามจะขยับมัน แต่ก็ไม่เป็นผล ม้าหมุนดูเหมือนจะถูกตรึงไว้กับพื้นอย่างแน่นหนา ทำไมมันถึงไม่ขยับเลยล่ะติ๋น ฝ้ายถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ คงติดสนิมหน้า ติ๋นตอบ พลางออกแรงดันอีกครั้ง แต่ก็ยังคงไม่ขยับ ทันใดนั้นเอง แสงจันทร์ที่ซ่อนอยู่หลังหมู่เมฆก็ส่อนลงมากระทบกับม้าตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหน้า เหมือนมีบางสิ่งดึงดูดให้แพรเข้าไปใกล้ๆ เธอสังเกตเห็นตุ๊กตาผ้าเก่าที่ถูกซุกไว้ใต้ที่นั่งของม้าตัวนั้น มันเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงสวมชุดไทยขาดวิ่น ดวงตาข้างหนึ่งหายไป ใบหน้าเปรอะเปื้อนคราบดินและหยากไย่ แพรหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เธอรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตุ๊กตาตัวนี้ แล้วหันไปหาเพื่อนๆ ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ นี่คงเป็นของแก้ว เธอพูดพลางชูตุ๊กตาขึ้น ทันทีที่พูดจบ เสียงเพลงบรรเลงที่เคยใช้กับม้าหมุน ก็ดังขึ้นมาเบาๆ แผ่วเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน แต่มันก็มากพอที่จะทำให้พวกเขาทั้งสี่ตัวแข็งทือราวกับถูกสาป ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน และไม่มีใครเปิดเพลง หรือมีเครื่องดนตรีในสวนสนุกแห่งนี้ เสียงอะไรน่ะ ฝ้ายกรีดร้องเบาๆก่อนจะเอาแขนกอดตัวเองแน่น เพลงม้าหมุนนี่นา มันมาจากไหน นนท์พึมพำ ใบหน้าเขาเริ่มซีดเผือด การปรากฏตัวของวิญญาณ และการดึงดูดสู่ห้วงลึก จู่ๆ ไฟประดับที่เคยส่องสว่างบนม้าหมุน ก็เริ่มกระพริบถี่ขึ้น ถี่ขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังเปิดปิดสวิตช์อย่างรวดเร็ว ฝ้ายกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ เธอตัวสั่นงันงก ไม่เอาแล้ว กลับบ้านเถอะติน ในขณะที่นนท์ที่พยายามจะวิ่งหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ แต่ประตูก็ถูกปิดลงอย่างรวดเร็ว ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นมาปิดมันเอาไว้ เสียงโลหะกระทบกันดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณ ราวกับประตูนรกได้เปิดออกแล้ว พวกเราติดกับแล้ว ติ๋นตะโกนด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นและดังขึ้น จนแทบจะทำให้แก้วหูแตก ม้าหมุนเริ่มหมุนช้าๆด้วยตัวมันเอง รูปปั้นม้าไม้แต่ละตัวค่อยๆเคลื่อนที่ไปรอบๆ ราวกับมีชีวิต สายตาของพวกมันดูเหมือนจะจ้องมองมาที่พวกเขา ฝ้ายทรุดโทรมลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แม่จ๋าช่วยด้วย นนท์ที่พยายามจะถ่ายรูปทุกอย่างด้วยกล้องวิดีโอของเขา แต่แบตเตอรี่กล้องของเขาก็หมดลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ราวกับมีพลังงานบางอย่างดูดพลังงานจากกล้องของเขา เชี่ย แบตหมดได้ไงวะ แพรกำตุ๊กตาแน่น เธอมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัว เธอกำลังพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วพวกเขาก็เห็นมัน ร่างเล็กๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนม้าตัวหนึ่ง ผมยาวประบ่า ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเหม่อลอยราวกับวิญญาณที่ไร้ชีวิต เธอสวมชุดไทยสีชมพูบานเย็นที่เปรอะเปื้อนคราบดิน และรอยเปื้อนสีแดงคล้ายเลือดเก่า และในมือของเธอก็กำตุ๊กตาที่แพรกำลังถืออยู่ แก้ว แพรลากเสียงกระซิบนั้นออกมาอย่างแผ่วเบา ราวกับไม่ต้องการให้วิญญาณได้ยิน วิญญาณของแก้วไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงแค่จ้องมองพวกเขาด้วยแววตาที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธที่อัดแน่นอยู่ภายใน จากนั้นเธอก็ยื่นมือที่ซีดขาวออกมา ตินรู้สึกเย็นวาบที่ปลายนิ้วมือ ฝ้ายเห็นภาพหลอนของตัวเองที่กำลังจะถูกดึงเข้าไปในม้าหมุน ราวกับถูกดูดเข้าไปในห้วงมิติที่มืดมิด นนท์เริ่มมองเห็นภาพเพื่อนๆที่กำลังวิ่งหนี และถูกดึงหายไปในความมืดที่ปกคลุมรอบๆตัว และติ๋นก็เห็นภาพของแก้วที่กำลังยิ้มอย่างน่ากลัว รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และชั่วร้าย เสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่เคยเต็มไปด้วยความสุขในวันวาน บัดนี้กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขา มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่สดใส แต่เป็นเสียงหัวเราะที่แหบแห้ง เย็นยะเยือก ราวกับมาจากโลกอื่น บรรยากาศรอบๆตัวเริ่มเย็นยะเยือกมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับถูกแช่แข็งในกาลเวลาที่หยุดนิ่ง
ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกเปิดเผย ทันใดนั้น แพรที่เคยศึกษาตำนานพื้นบ้าน ก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ เธอเคยอ่านเรื่องราวของสวนสนุกแห่งนี้และแก้ว ในตำนานเล่าว่า แก้วไม่ได้หายตัวไปเฉยๆ เธอเป็นเด็กที่มีพลังพิเศษติดตัวมาตั้งแต่เกิด พลังที่ทำให้เธอสามารถควบคุมสิ่งของรอบตัวได้เมื่ออยู่ในอารมณ์รุนแรง พลังที่สามารถดึงดูดวิญญาณอื่นเข้ามาหาเธอได้ และในคืนที่เธอหายไปนั้น แก้วกำลังโกรธและเสียใจอย่างมาก เพราะเธอรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยากเล่นด้วย เธอคิดว่าทุกคนทอดทิ้งเธอ เธอต้องการเพื่อน เพื่อนที่จะอยู่กับเธอตลอดไป เธอต้องการสร้างโลกของเธอเอง พวกเราต้องทำลายตุ๊กตาเด็กนี่ แพรตะโกนบอกเพื่อนๆ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความหวัง ทำลาย ทำยังไงวะแพร มันแข็งจะตาย ตินพยายามฉีกตุ๊กตาแต่ก็ไม่เป็นผล แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ทำอะไร ร่างของแก้วก็ลอยเข้ามาใกล้ นนท์ที่พยายามจะวิ่งหนีจากวิญญาณร้าย กลับสะดุดล้ม และร่างของเขาก็ถูกกระชากเข้าไปในความมืดมิดที่โอบล้อมม้าหมุน ราวกับถูกกลืนกินโดยเงามืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ช่วยด้วย ตินฝ้าย เสียงของนนท์เลือนหายไปในความมืดมิด ฝ้ายกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เมื่อเห็นเพื่อนหายไปต่อหน้าต่อตา ตินตัดสินใจที่จะไม่หนี เขาเห็นความหวังริบหรี่เพียงหนึ่งเดียว คือการเชื่อในคำพูดของแพร เขาคว้าตุ๊กตาจากมือแพรและพยายามจะฉีกมันด้วยแรงที่มีทั้งหมดที่มี แต่ตุ๊กตาเด็กกลับแข็งเหมือนหิน มันไม่ยอมฉีกขาด วิญญาณของแก้วจ้องมองพวกเขาด้วยความโกรธ ดวงตาของเธอแรงก่ำราวกับไฟนรก การต่อสู้เพื่ออิสรภาพและจุดจบที่คาดไม่ถึง ขณะที่ม้าหมุนยังคงหมุนต่อไปอย่างรวดเร็ว เสียงเพลงบรรเลงก็ยิ่งดังขึ้นจนแสบแก้วหู ราวกับจะบีบอัดโสตประสาทของพวกเขา ฝ้ายเห็นภาพหลอนของตัวเองที่กำลังจะถูกบีบคอจนขาดใจ ไม่นะ ไม่เอา เสียงหัวเราะเยาะเย้ยต่ำๆดังกังวานอยู่ในอากาศรอบๆตัวพวกเขา เหมือนมีใครบางคนกำลังสนุกกับความทุกข์ทรมานของพวกเขา ตินรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี พยายามที่จะฉีกตุ๊กตาให้ขาดอีกครั้ง แสงสว่างจางๆ เริ่มปรากฏขึ้นจากตุ๊กตา ราวกับวิญญาณของแก้วกำลังถูกปลดปล่อย วิญญาณของแก้วที่กำลังโกรธแค้น ก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วเหนือแสง ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ก่อนที่วิญญาณของแก้วจะแตะต้องพวกเขา ฝ้ายตัดสินใจโยนพระเครื่องที่พ่อเคยให้เธอคุ้มครองเธอ ไปที่วิญญาณของแก้ว แสงสีขาวสว่างวาบขึ้นมาและประทะกับวิญญาณของแก้วทำให้เธอชะงักไปชั่วขณะ ราวกับถูกเผาไหม้ด้วยแสงบริสุทธิ์ นั่นคือโอกาสของติน เขาออกแรงทั้งหมดที่มีฉีกตุ๊กตาออกเป็นสองส่วนด้วยเสียงแคกที่ดังสนั่น ทันใดนั้น แสงสีขาวเจิดจ้าก็พุ่งพุ่งพุ่งออกมาจากตุ๊กตา พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ยาวนานและเจ็บปวดราวกับถูกทรมาน วิญญาณของแก้วสลายหายไปในความมืดมิด พร้อมกับเสียงเพลงบรรเลงที่หยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง ม้าหมุนหยุดหมุนอย่างสิ้นเชิง ความเงียบกลับคืนมาอีกครั้ง ความมืดมิดที่เคยปกคลุมหายไป แสงจันทร์ส่องสว่างเข้ามาในสวนสนุกอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่นนท์หายไปแล้ว บทสรุปที่ยังคงค้างคา และเสียงหัวเราะที่คุ้นเคย ตินและฝ้ายกอดกันแน่นด้วยความโล่งอก พวกเขาตัวสั่นไปทั้งตัวด้วยความหวาดกลัวที่ยังคงค้างคา แผ่ที่ยืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง มองไปรอบๆสวนสนุกที่กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่านนท์หายไปไหน หรือว่าจะกลับมาได้หรือไม่ นนท์นนท์หายไปไหน ฝ้ายสะอื้นเบาๆ ฉันไม่รู้ มันเร็วมาก ตินตอบเสียงสั่น เขาเองก็ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราต้องรีบไปจากที่นี่ แพรพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น รีบไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ พวกเขาทั้งสามคนรีบวิ่งออกจากสวนสนุกร้างแห่งนั้นโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย แม้จะผ่านประตูออกมาแล้ว แต่ความรู้สึกเย็นเยือกก็ยังคงเกาะกุมจิตใจของพวกเขา เมื่อกลับมาถึงบ้าน ตินพยายามจะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ตำรวจฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเรื่องของพวกเขา ตำรวจคิดว่าพวกเขาคงฝันไป หรืออาจจะตกใจจนเพี้ยนไปแล้ว ไม่มีใครพบร่องรอยของนนท์และสตาร์ไลท์พาร์คก็ยังคงถูกทิ้งร้างเช่นเดิม ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นเลย หลายสัปดาห์ต่อมา ทั้งตินและฝ้ายพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติ พวกเขาพยายามที่จะลืมเหตุการณ์ในสตาร์ไลท์พาร์ค แต่ภาพหลอนและเสียงหวีดหวิวก็ยังคงหลอกหลอนพวกเขาในความฝัน แปรเองก็ยังคงหมกมุ่นกับการค้นคว้าเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ตำนานลี้ลับ และสิ่งที่เร้นลับที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ และเธอก็พบข้อมูลที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมในเอกสารเก่าๆที่เธอค้นพบในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ในเอกสารเหล่านั้น แพรพบว่าแก้วไม่ได้เพียงแต่เป็นเด็กผู้หญิงที่หายไป แต่เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่มีพลังพิเศษติดตัวมาตั้งแต่เกิด พลังที่ทำให้เธอสามารถควบคุมสิ่งของรอบตัวได้ เมื่ออยู่ในอารมณ์รุนแรง พลังที่สามารถดึงดูดวิญญาณอื่นเข้ามาหาเธอได้ และในคืนที่เธอหายไปนั้น แก้วกำลังโกรธและเสียใจอย่างมาก เพราะเธอรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยากเล่นด้วย เธอคิดว่าทุกคนทอดทิ้งเธอ เธอต้องการเพื่อน เพื่อนที่จะอยู่กับเธอตลอดไป เธอต้องการสร้างโลกของเธอเอง แพรพยายามติดต่อตินและฝ้ายเพื่อบอกสิ่งที่เธอค้นพบ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ โทรศัพท์ของพวกเขาไม่มีสัญญาณ ราวกับมีบางสิ่งกำลังขัดขวาง ไม่ให้เธอสื่อสารกับพวกเขา ในคืนนั้นเอง ตินและฝ้ายตัดสินใจไปเที่ยวสวนสนุกแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในกรุงเทพ เพื่อพยายามลืมเรื่องราวร้ายๆที่เคยเกิดขึ้น พวกเขาหัวเราะและสนุกสนานไปกับเครื่องเล่นต่างๆ ราวกับเด็กเล็กๆ ที่ไร้เดียงสา จนกระทั่งมาถึงเครื่องเล่นสุดท้าย ม้าหมุน มันเป็นม้าหมุนที่สวยงาม อลังการยิ่งกว่าม้าหมุนในสตาร์ไลท์พาร์ค ดวงไฟนับพันดวงเปล่งประกายระยิบระยับ และมีเสียงเพลงบรรเลงที่คุ้นเคยกำลังดังขึ้น เสียงเพลงที่พวกเขาเคยได้ยินในค่ำคืนอันน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเล็กๆ ก็ดังขึ้นจากม้าตัวหนึ่งที่ว่างเปล่า ติ่นและฝ้ายตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป พวกเขาจำเสียงนั้นได้ดี เสียงหัวเราะของแก้ว มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่ไร้เดียงสาอีกต่อไป แต่มันคือเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสุข ความพึงพอใจและความชั่วร้าย แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของพวกเขาหยุดเต้น ไม่ใช่แค่เสียงหัวเราะของแก้เท่านั้น แต่มันคือเสียงหัวเราะที่ตามมา เสียงหัวเราะร่าเริงของนนท์ที่ดังสะท้อนก้องมาจากม้าหมุนอีกตัวที่อยู่ไม่ไกล ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความสุขที่เคยเห็นมาก่อน ราวกับว่าเขาไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อนในชีวิตนี้ และในทันใดนั้น ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ราวกับลมที่พัดผ่าน เสียงที่แสนหวาน จับใจ แต่เต็มไปด้วยอันตราย มาเล่นกับพวกเราสิ ที่นี่สนุกกว่าเยอะเลยนะ ในวินาทีนั้นเอง ติ่นและฝ้ายก็เข้าใจว่าม้าหมุนแห่งสตาร์ไลท์พาร์คไม่ใช่สถานที่ที่วิญญาณของแก้วถูกกักขัง แต่มันคือประตู ประตูที่นำไปสู่โลกที่แก้วสร้างขึ้นเอง โลกที่เต็มไปด้วยเด็กๆที่หายตัวไป โลกที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก และนนท์ก็ไม่ได้ถูกวิญญาณร้ายดึงไป เขาเลือกที่จะอยู่กับพวกเธอเอง แล้วในตอนนี้ ประตูนั้นก็กำลังเปิดออกอีกครั้ง เพื่อต้อนรับเพื่อนใหม่ และเสียงหัวเราะของพวกเขาก็จะดังขึ้นไปตลอดกาลในสวนสนุกที่ไม่เคยปิด สวนสนุกแห่งความมืดมิด